ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาปล่อยสกุชชี่กันนะ ช่องทางการรับเงินนะคะ มีโอนธนาคาร รับ wallet แล้วก็รับเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน สามสิบ บาท อีเมลห้าสิบ แล้วก็ปลายทาง หกสิบ นะคะ ราคาของสินค้าแต่ละตัวเราจะใส่ไว้ให้ตรงนี้นะ แล้วก็ ไม่รับผ่อนนะคะ ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูอย่างแรกกันเลยนะคะ คือทุกชิ้นอะถ้าเรารีวิวเร็วก็คือแบบหรือใครดูตำหนิไม่ทันอะไรเงี้ยสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ อย่างแรกนะคะนี่ก็คือจะเป็นขนมทานเล่นเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นเยลลี่นะคะ ก็จะมีสองรส มีเป็นเยลลี่ชานมแล้วก็เยลลี่โค้กนะ อันนี้ก็คือแบบ มันซองใหญ่มากเลยนะทุกคน เห็นในกล้องอาจจะไม่ค่อยใหญ่แต่จริงๆมันซองใหญ่มาก อันนี้ราคาซองละสิบบาทเท่านั้นนะคะ แบบ อร่อยมากนะทุกคน โค้กก็คือโค้กชานมก็คือชานมเลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะทานแบบสดชื่นนะคะ เราแนะนำให้เอาไปแช่ตู้เย็นนะ แล้วก็แบบ แช่แค่ห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ย คือพร้อมทานเลยนะคะ แนะนำมากๆ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะ นี่นะคะทุกคนน้องจะเป็นเจลลี่แบบนี้นะ ก็คือได้เยอะมากๆเลยนะคะ ราคาซองละสิบบาทนะ แล้วก็ มันรสชาติเป็นชานมเลย เหมือนชานมที่แบบ ซื้อตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ มันทานได้เรื่อยๆนะ แล้วก็กินแล้วแบบมันไม่อ้วนนะคะทุกคน นี่เลย มันแบบทานเล่นได้อะ อืม แนะนำนะ ต่อมานะคะ นี้จะเป็นสกุชี่นะ แบบอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องแทงเกอร์นะคะ มีมาสองแบบนะ พวกนี้ก็คือจะไม่มีแพ็กเกจนะคะ มีแค่ตัวเนาะ ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นน้องแบบนี้เลย เราจำชื่อมันไม่ได้ทุกคน มีลายเส้นนะคะ สโลมาก แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะ จะเป็นแบบ มีซองจดหมายอะไรแบบนี้หรือเปล่า ต่อมานะคะ นี้จะเป็นช็อกโกแลตของ iBoom นะคะ นี่คือไม่มีตำหนิเลยนะคะ สภาพใหม่แล้วก็ของครบนะคะ ทุกคน นี่เป็นซองสุ่มของ iBoom นะ นี่เลย ไม่มีตำหนิเลยนะคะ สภาพใหม่มาก อันนี้เดี๋ยวบีบให้ดูชิ้นหนึ่งนะ สโลมากนะคะ อย่างต่อมานะคะ นี้จะเป็นหัวใจของ iBoom นะคะ นี่เลย มีสองสีนะคะ สีแรกจะเป็นสีชมพูฟ้านะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวเหลืองนะ แบบนี้เลย ตำหนิก็จะเป็นรอยแตกๆตามตัวนะคะ อันนี้คือแบบมันเปื้อนแพ็กเกจนะ ต่อมาอันนี้จะเป็นซองสุ่มนะคะ นี่เลย เป็นตัวน้องแบบเยลลี่แบบนี้นะคะ อันนี้มีของครบเลยนะ ก็อันนี้ได้มาเป็นซูชินะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นมาการองยูนิคอร์นนะคะ เป็นของ iBoom นะ ตำหนินะคะ ประมาณนี้เลย สโลว์มากเลยนะ ใครที่แบบจะไปบีบเล่นอะไรเงี้ย แนะนำมาก เพราะว่าน้องน่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นน้องกบเคโรนะคะ เป็นของ อุ้ย น้องหล่น อันนี้เป็นของซาริโอนะ มีลายเส้นตรงนี้นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับน้องกุเดทามะนะคะ ที่เราขายไปล็อตที่แล้วเนาะ ต่อมานี้จะเป็นบันของไดโซะนะคะ นี่เลย อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะคะ ไม่มีตำหนินะ สภาพใหม่มือหนึ่ง ต่อมานะคะ นี้จะเป็นเฮดบันสนูปี้นะคะ ลายเส้นปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะ ตำหนิก็จะเป็นรอยแตกแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ นี้จะเป็นมาการองของ iBoom นะคะ นี่ อันนี้จะมีตำหนิทั้งสองชิ้นเลยนะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ นี้น้องจะเป็นแบบตุ๊กตาน้องหมีฮารานะคะ คือน่ารักมากเลยนะทุกคนตัวเนี้ย อันนี้ตำหนิน้องนะคะ มันแบบ ผิวมันจะไม่เรียบนะคะ มันจะแบบเป็นขรุขระขรุขระมันเวลาบีบแล้วมันเหมือนตุ๊กตาทุกคนน่ารักมาก ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นแพนเค้กน้องแมวนะ ทุกคนก็จะมีน้องแมวนอนอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ มีสองสีนะ สีแรกก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ตำหนิค่อนข้างโหดนะ สโลว์มากนะคะ อีกสีหนึ่งอันนี้จะเป็นสีช็อกนะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้เลย สามารถขอดูตำหนิเพิ่มเติมได้ทุกชิ้นเลยนะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นชิกิริน้องวานนะคะ น้องวานมิลลี่ นี่คือแบบน้องอยู่มานานมากเลยอะ นี่จะเป็นตำหนินะคะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นไอติมของ iBoom นะคะ ชิ้นนี้คือน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีของครบเลยนะ นี่จะเป็นบอลเชนนะคะ ประมาณนี้เลย คือน้องน่ารักมาก ตำหนิก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ คือมันก็ไม่ได้แตกแบบขนาดนั้นนะทุกคน ต่อมานี้จะเป็นบันหมูนะคะชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นขนมปังแผ่นอาโอยาม่าของ iBoom นะคะ นี่จะเป็นรุ่นเก่านะ คือมันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นแบบรุ่นล่าสุดอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ก็จะเป็นรอยแตกนะคะ แล้วก็รุ่นนี้แบบมีภาษาไทยด้วยนะ อันนี้ของแท้นะคะ ชิ้นต่อมานะคะนี้จะเป็นขนมปังคู่นะ เป็นของ iBoom นะคะ อันนี้คือตัดแล้วนะ ตัดแบ่งครึ่งแล้วนะคะ ตำหนิก็คือน้อยมากๆเลยนะ แบบแค่ตรงเนี้ย แค่นี้เลยทุกคน ตำหนิคือน้อยมาก เทียบมือหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เหมือนบอลเชนจะอยู่ข้างในนะทุกคน อันนี้คือกลิ่นหอมขนมปังมากๆเลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นน้องแมวนอนนะคะ เป็นของแบรนด์ปิกนิกนะ อันนี้ไม่มีแพ็กเกจนะคะ เนื้อดีมากเลยนะ ไปบีบเล่นทุกคน ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นโคอาล่านะ เป็นสีเทานะคะ ของ iBoom อันนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วนะ ตำหนินะคะ เป็นรอยแคร็กทั้งตัวเลย ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นโดนัท iBoom นะ ตำหนิแบบนี้เลยนะคะ คือแรมากๆนะ ทุกคน ชิ้นนี้หายากมาก ต่อมานะคะ นี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นของ iBoom นะ ตำหนิคือมีแค่รอยแตกตรงนี้นะคะ นอกนั้นคือไม่มีแล้วทุกคนเห็นปะ มันก็จะเป็นแบบแตกเล็กๆน้อยๆ แต่ที่เยอะจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นพับแกะนะ นี้ตำหนิก็คือค่อนข้างโหดนะคะทุกคนนี่ เห็นไหม แต่ว่าเนื้อน้องแบบดีมาก เอาไว้แบบไปตั้งโชว์ไว้ตรงแบบโต๊ะทำการบ้านอะไรเงี้ย คือแบบ คือมันดื้อมากเลยนะ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นขนมปังของ iBoom นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีขายเฉพาะที่โอซาก้าเท่านั้นนะ คือแบบ เนี่ยมันจะเป็นรุ่นแบบเนี้ยที่มันจะวางขายเฉพาะที่อะทุกคน เราอยากได้มากเลยอะ แต่อยากได้แบบมีแพ็กเกจ อันนี้เป็นลายเส้นนะคะ นี่สโลว์ด้วยนะ มันเป็นปังแผ่น iBoom เลยอะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นห่วงยางน้องแมวนะคะ นี่ก็ไม่เยอะนะ มันจะเป็นรอยแตกแบบเนี้ย อันนี้ใหม่มากนะคะ ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจเลยก็คือ นั่นแหละทุกคน มันเป็นรอยแตกมาจากการกดทับจากโรงงานนะคะ ต่อมานี้จะเป็นปอมปอมแฮมสเตอร์นะคะ เป็นของ iBoom นะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่แบบรีขึ้นมาผลิตใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมานี้จะเป็นหัวใจนะคะ นี้คือแบบตำหนิโหดนะ นี่เป็นตัวที่ตำหนิโหดนะคะ ตำหนิมันโหดมากเลยนะ โหดแบบโหดจริงๆอ่ะทุกคน เอาไปห้อยกระเป๋า อืม ต่อมานี้จะเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิล iBoom ตำหนิจะเป็นรอยแตกทั้งตัวเลยนะคะอันนี้ แต่คือแบบเนื้อดีมาก อันนี้จะเป็นกระต่ายตีเทนนิสนะคะ ตรงนี้ก็มันจะประมาณนี้เลยนะคะ จะมีสีลอกแล้วก็เป็นแตกๆนะ ชิ้นต่อมานี้จะเป็นซูชินะคะ นี่มีของครบเลยนะ มี ball chain มีถุงหุ้ม ball chain แล้วก็สกุชชี่แพ็กเกจอะไรแบบเนี้ยครบเลย ตรงนี้ จะเป็นรอย crack นะคะ อันนี้จะเป็นซองสุ่มสกุชชี่นะคะ ซองสุ่มรีเมนต์เนาะ ก็อันนี้คือได้มาเป็นตัวโดนัทพันเดลิงนะ ตำหนิก็คือ เป็นรอยแตกๆตามร่องเลยนะคะ อันนี้คือมันมาแรกๆราคาแรงมากเลยนะ ราคาอยู่ประมาณสามร้อยเลยอะ ต่อมานี้จะเป็นส้มไมบูมนะคะทุกคน นี่ นี่คือมีภาษาไทยด้วยนะ รุ่นแพ็กเกจเนี้ย ตำหนิจะเป็นรอยแตกเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีแบบ ประมาณนี้ทุกคน เราไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่ากลิ่นหอมมาก แล้วก็คือเนื้อแบบ เนื้อคือฟินมาก คือเราชอบเนื้อแบบนี้มาก มันจะเป็น feel แบบหนึบๆหน่อยอะ ต่อมานะคะ นี้จะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ เป็นของ iBloom เลยนะ นี่รุ่นเก่านะคะ แบบ ตอนนี้คือหาไม่ได้แล้ว แล้วก็คือเนื้อดีดีมากๆ ตำหนิจะอยู่ตรงใบนะคะ คือมันเป็นแบบเป็นทุกตัว ต่อให้เก็บดีขนาดไหนก็เป็น แล้วก็ตรงตัวนะคะ มีรอยแตกแบบเล็กน้อยคือ มันเป็นตามกาลเวลานะคะ คือเนื้อแบบดีมาก แล้วชิ้นใหญ่มากเลยนะทุกคน คุ้มมาก อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตรงใบเหมือนกัน แล้วก็ตรงตัวก็มีนิดนึงนะคะ ไม่เยอะ กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ นี่จะเป็นกล้วยของ iBloom นะ นี่คือแรมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะมีลายเส้น iBloom นะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ตำหนิจะเป็นรอยแคร็กนะคะ มีของครบเลยนะ คือแรมากนะคะ ใครเก็บของแรคือต้องตำ ต่อมาอันนี้จะเป็นปังแผ่น iBloom รุ่นเก่านะคะ อันนี้รุ่นเก่ามาก ถ้าจำไม่ผิดนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกเลยมั้ง เป็นรุ่นมินินะคะ อันนี้รุ่นเก่านะทุกคนเนี่ย มันไม่ใช่รุ่นใหม่เด้อ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็น หนูแฮมสเตอร์ของ iBloom นะคะ นี่เป็นงานกล่องเลยนะ นี่ช่วงนี้งานกล่องกำลังฮิตเลยนะคะทุกคน ใครแบบ ชอบ iBloom ต้องเก็บเลย ตำหนิก็จะเป็นรอยแตกแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย คือมันไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะออกสีคล้ำๆหน่อยนะ นี่มีของตามนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นสีเทานะคะ ตำหนิแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ค้ำนะคะ คือสี original แต่ว่ามันจะมีตำหนิตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ นี่จะเป็นเม่นไอบูมนะคะ ตำหนิก็คือตามที่เห็นเลยนะคะ ทุกคน มันจะเป็นรอยแตกตรงท้องนะคะ มีของตามนี้เลยนะ อันนี้คือของไอบูมมัน slow ทุกตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือมันเป็นงานกล่องอะเราแบบไม่อยากแกะนะคะ กลัวกล่องมันพัง ชิ้นต่อมานะคะ นี่จะเป็นคานาเฮนะคะ เป็นของไอบูมนะนี่ อันนี้คือน้องแบบน่ารักมาก คือเราชอบตัวคานาเฮมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้กล่องมันอาจจะเยินนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าตัวสกุชี่คือหอมกลิ่นพีชมากๆนะคะ ไอบูม มีลายเส้น มันเป็นน้องคานาเฮอะทุกคน น่ารักมาก น่ารักมากจริงๆ มันแบบชมพูหวานแหวว ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นโดรายากินะ ที่เป็นของไอบูมนะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่เลยนะทุกคน มันไม่ใช่ไซส์เล็กนะ คือไซส์ใหญ่มาก อันเนี้ย แล้วคือจะบอกว่าตัวเนี้ยน้องหอมกลิ่นชาเขียวมาก แล้วคือ slow มากๆ อันนี้มีของตามนี้เลยนะคะ มีใบอันนั้นด้วย เขาเรียกว่าอะไร ใบคอลเลกชันเนาะ นี่น่ารักมากเลยนะ ตำหนิแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีชาเขียวนะคะ ตำหนิประมาณนี้เลย อันนี้คือเนื้อดีมาก จะบีบให้ดู แล้วมันแบบเนื้อมันฟูมันฉ่ำมากจริงๆ ต่อมานะคะ นี้จะเป็นกวางนะ เป็นกวางของไอบูมนะคะ นี่ อันนี้ได้มาเป็นตัวนี้นะ ตัวผู้หญิงนะคะ เราไม่รู้มันชื่ออะไรอะ่ะ มีของตามนี้เลยนะคะ กล่องคือน่ารักมากเลยนะ ตัวนี้มันมีหญ้ามีอะไรด้วย แกะให้ดูนะคะ ตำหนิตัวนี้ค่อนข้างน้อยนะคะ คือจะมีแค่ตรงเนี้ย ตรงหน้าก็มีแบบประมาณนี้นะคะ คือมันไม่ได้เยอะเลย ขอบีบนิดนึงนะ เนื้อคือฟินมาก ชิ้นต่อมานะคะ นี่จะเป็นน้องหมา คือน่ารักมากนะคะ เป็นน้องหมาของไอบูมนะ นี่เลยจริงๆเราแบบขายไปตัวหนึ่งแล้วแหละ มีของตามนี้เลยนะคะ ตำหนิก็มีตรงคอแล้วก็ตรงขานิดหน่อยนะ ไม่เยอะนะคะ นี่ มีลายเส้นด้านล่างนะ กลิ่นหอมขนมปังนะคะ แบบขนมปังคาราเมลอะไรแบบเนี้ย กลิ่นดีมากเลยนะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นขนมปังลูกเกดนะคะ เป็นของ เจ ดีม นะคะ มันจะฮิตมากๆอยู่ที่ตู้คีบอะไรอย่างนี้เปล่า ใช่ไหม น่ารักมาก เหมาะกับการเก็บนะคะ แต่ไม่แนะนำบีบ คือมันไม่สโลว์อะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นน้องขาไก่อีลิกนะคะ นี้ก็คือน้องแบบมีมาทุกล็อตเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าเออบางคนซื้อไม่ทันอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ นี่จะเป็นสีส้ม ตำหนิก็คือไม่มีตำหนิเลยสภาพมือหนึ่งนะคะ แต่แค่ราคามือสองเท่านั้นเลย แพ็กเกจยังไม่ได้เปิดเลยนะนี่ ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ สโลมาก ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นน้องแพนเค้กนะ แพนเค้กหมีนี่คือน่ารักมากๆเลยนะ อันเท่านิ้วโป้งอ่ะ น่ารักมาก อันนี้แกะแพ็กเกจแล้วนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow มาก ต่อมานะคะ นี้เป็นอุนจินะคะ เป็นของคุนิมารุนะ ตำหนิเป็นรอยแตกๆนะคะ ชิ้นต่อมานี้จะเป็นสายไหมนะคะ อันนี้มันจะติดถุงนิดนึงอะ ถุงมันแน่น อันนี้จะเป็นบันชิ้นละสามสิบบาทนะคะ มีสองชิ้นนะ ก็จะมีเป็นน้องหนูทองนะคะ แล้วก็ บันนี่แบบนี้เลย ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ชิ้นต่อมานี้จะเป็นบันคริสต์มาสนะคะ อันนี้มือหนึ่งเลยนะคะ ไม่มีตำหนินะ อันนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะ ไม่มีตำหนิเลยใหม่มากๆ ขอบิดให้ดูนิดหน่อย นี่ ต่อมาอันนี้จะเป็นบันนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ มีแท็กทุกชิ้นนะ มีของครบนะคะ ชิ้นละสี่สิบห้าบาท มีทั้งหมดห้าแบบตามนี้เลยนะ ใครสนใจแบบไหนก็คือทักมาขอดูตำหนิเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะทุกคน ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็น Hello Kitty นะคะ ก็จะมี น้องสายไหมคิตตี้นะคะ ตำหนิก็จะเป็นประมาณนี้นะ แท็กเป็นสีฟ้านะคะ สโลมาก อันนี้จะเป็นป๊อปคอร์นคิตตี้นะคะ อันนี้ตำหนิเยอะนะ แต่แบบมันหายากไง แล้วก็เราได้มาแพงมากทุกคน ราคามือหนึ่งประมาณสี่ร้อยบาทเลยนะ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ มีลายเส้นทุกชิ้นนะ ต่อมานะคะ นี้จะเป็นไอติมนะคะ เป็นของพูนิมารุนะคะ นี่เลย มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะ ตำหนิโหดนะคะ ตัวนี้ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็โรย sprinkle ต่อมานะคะ นี้จะเป็นไอติมวานิลา แล้วก็โรย sprinkle นะคะ อันนี้มีของครบนะ มี ball chain แล้วก็มีถ้วยแบบถ้วยกระดาษตรงนี้ใส่ไว้ด้วยนะคะ กันความเย็นนะ มีของครบแบบนี้เลย อันนี้ตำหนิน้อยนะคะ อันนี้จะเป็น Yummy Bear นะคะ เป็นนางเงือกนะคะ เป็น mermaid เนาะ ของพูนิมารุนะคะ มีแบบไม้คทาของน้องตรงนี้ด้วย ก็มีตำหนิด้วยนะคะ ประมาณนี้ มีของครบนะคะอันนี้ ต่อมานะคะนี้จะเป็นโดนัทหัวใจนะคะ ของพูนิมารุอันนี้ก็มีของครบเหมือนกัน มี ball chain มีถ้วยกระดาษรองนะคะ แล้วก็ มีสกุชชี่ตำหนิก็จะเป็นสีลอกๆนะคะ แล้วก็มาเจาะคำๆด้วยนะ สีม่วงนะคะ เนื้อดีมาก ต่อมานะคะนี้จะเป็น Popular Head Bun นะ มีสองสีนะคะ มีเป็นสีเทาแล้วก็สีชมพูนะคะ นี้ตำหนิก็จะอยู่บนหน้าประมาณนี้ เป็นรอยแตกๆนะคะ อันนี้เราใส่แพ็กเกจซ้อนสองชั้นนะ อันนี้จะเป็นวาฟเฟิล cinnamon นะคะ นี่คือแบบน่ารักมากๆเลยนะทุกคน มีตำหนิแบบนี้เลยนะคะ เป็นรอยแตก มีลายเส้นปี สองพันสิบหก นะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทป๊อปปูล่านะคะ ก็จะมีน้องแฮมสเตอร์โผล่หัวออกมาแบบนี้ ตำหนิเป็นรอยแตกๆแบบนี้นะคะ ชิ้นต่อมานะคะ นี่จะเป็นโดเรมอนนะคะ นี่คือน่ารักมากๆเลย เป็นน้องโดเรมอนนะทุกคน slow นะ น่ารักอ่ะ เป็นโดเรมอน ชิ้นต่อมานะคะ นี่จะเป็นเค้กนะ เป็นเค้กวานิลานะคะ เค้กยักษ์เลย อันนี้คือมันไม่มีตำหนิแบบเป็นรอยแตกนะ แต่มันจะเป็นแบบแบนๆนะคะ มันโดนทับมานะทุกคน แต่เราคิดว่าแบบบีบไปนานๆน้องน่าจะฟูขึ้นอยู่มั้ง นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่มัน slow มาก อันนี้จะเป็นคัพเค้กป๊อปปูล่านะคะ อันนี้จะเป็นขนมปอมๆนะคะ มันจะเป็นเค้กนะ มันมีชื่อเรียกอยู่นะ แต่เราแบบนึกไม่ออก น้องมัน slow ด้วยนะเนี่ย ต่อมานะคะ นี่จะเป็น bun choco chip นะคะ ต่อมานะคะ นี่จะเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็ป๊อปคอร์นนะคะ อันนี้คือเป็นของแบรนด์ Ginger Bell เหมือนกันเลยนะ น้องจะมีตำหนิตรงขาดตรงนี้นะคะ ส่วนตรงตัวก็ไม่ไม่ค่อยมีรอยแตกเท่าไหร่ ส่วนอีกตัวนี้เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นรอยแตกทั้งตัวเลยนะคะ slow ทั้งสองชิ้นเลย อันนี้จะเป็นแมวมัชเมลโล่นะคะ นี่คือน่ารักมากๆ เป็นของคุนิมารุนะคะ เนื้อมันเหมือนมัชเมลโล่เลยทุกคน ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นแก้วกาแฟของยัมมี่นะคะ ก็คือเป็นโรงงานผลิตของคุนิมารุนั่นแหละทุกคน ตำหนิไม่เยอะนะคะ ตัวนี้เป็นสีช็อกด้วย สภาพดีเลยนะทุกคนเทียบมือหนึ่งเลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ นี่ก็เป็นของคุนิมารุเหมือนกันนะนี่ เป็นไอติมหนูแฮมสเตอร์นะคะ นี่ทำร่วมกับป๊อปปูล่านะคะ ตอนนี้จะประมาณนี้ มีของครบนะคะตัวนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็รีวิวครบแล้วนะคะ ใครที่สนใจสินค้าชิ้นไหนก็คือทักมาสั่งได้เลย คือแคปรูปแล้วก็มาสั่งได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะสอบถามก่อนก็ได้นะคะทุกคน นี่นะ